เมื่อแฟนของคุณรู้สึกว่าแฟนของคุณมีกิ๊ก ที่รัก เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้จะมาแต่งงานกันนะ ได้ค่ะ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เอ้ย นี่ใคร ตอนนี้แฟนครับ ใช่ แฟนอะไรหน้าตาเหมือนหมา อ้าวแฟนผมทำไมเรา เออโอ้ย วายทำอะไรแฟนหนูอะไรนะ นี่มันแฟนหนูนี่ยะ อะไรนะ เสือก ว่าไงนะ นี่แฟนหนูจะมาทำทำไม ที่รักเรามาอยู่ด้วยกันเรามาเรายังไม่อยากอยู่คนนี้แล้วอ่ะโอ๊ยเป่าเลยอ้าย ไปกันดีกว่าที่รักเราไปนอนพักดีกว่า เออปล่อยเถอะนะไม่ นางสาวก็ตายน้องนางสาวก็ตายเฮ้ย โจรดีแน่ เมื่อใครบางคนเข้ามาในบ้านโดยไม่ใช่แขกรับเชิญ บ้านนี้บ้านใครเนี่ยเอ้ย อีแม่ เอ้ย พี่ อะไรในโรคจิตเออ นี่ไอ้โรคจิตมาทำไมหืมหืมเออชาวบ้านชาวช่องเขาจะทำมาซื้อของขายมายุ่งอะไรเนี่ย อ้าย เออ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  วาย เมื่อเราจำไม่ได้ว่าป้ายทะเบียนรถเป็นของใคร อืมวันนี้ขับรถดีกว่าเฮ้ย เอ๊ะรู้สึกว่าเหมือนใครบางคนมาเลยอะ เฮ้ยอ้ายใครเนี่ยก็ผมไงครับ ดูป้ายทะเบียนก่อน อะไรให้มาดูป้ายทะเบียนทำไม เนี่ยดูป้ายทะเบียนตรงนี้รถคุณเป็นรถอะไร รถเก๋งนี่รถกระบะของฉันเนี่ยหนึ่งเก้าสามสองเจ็ดอำนาจเจริญ เนี่ยรถของคุณอยู่ตรงนู่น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 น่ะ เออเพื่อนจริงด้วยไปไปกันเออ ไอ้นี่น่ะ ฮะ อยากให้ถีบเหรอฮะอยากให้ถีบเหรอฮะ เฮ้ย